เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาวัดขนาดชั้นวางจานให้ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับสำหรับชั้นวางจานคร่อมซิงค์อันนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเซนนะครับแต่เดี๋ยวจะวัดด้วยตลับเมตรให้ดูอีกทีนึงนะครับเริ่มกันที่ความยาวเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าเซนพอดีนะครับความสูงนะครับตั้งแต่พื้นเคาน์เตอร์เลยนะครับประมาณ เจ็ดสิบหกจุดแปด เซนนะครับความกว้างของขานะครับบริเวณขานะครับมีความกว้างประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนนะครับส่วนขาตั้งตรงกลางตรงนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เซนนะครับความกว้างของช่องเก็บจานนะครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนนะครับสำหรับเหล็กค้ำกลางนะครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณจากพื้นถึงขอบล่างนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนนะครับส่วนขอบด้านบนนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับชั้นวางจานอันนี้นะครับซึ่งจะมีให้เลือกสองสีนะครับมีสีขาวแบบนี้แล้วก็สีดำนะครับพอเราล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถนำจานมาวางได้เลยนะครับแบบนี้นะพอเราวางเสร็จปุ๊บนะครับน้ำจากการล้างจานล้างชามนะครับก็จะหยดลงบนซิงค์เลยนะครับโดยที่จะไม่เปียกพื้นด้านข้างนะครับซึ่งชั้นวางจานนี้นะครับผมสามารถวางชามวางจานวางแก้วน้ำขวดน้ำมีที่วางช้อนวางเขียงวางมีดบริเวณด้านบนก็วางของได้นะครับและชั้นวางจานรุ่นนี้มีความพิเศษนะครับสามารถปิดฝาได้นะครับ ช่วยป้องกันฝุ่นได้อีกด้วยนะครับขาจะเป็นแบบสองขานะครับโครงสร้างขาเนี่ยแข็งแรงนะทำสีมาอย่างดีแล้วนะครับชั้นวางของรับน้ำหนักได้เยอะนะครับแล้วก็ไม่โยกด้วยนะครับมีความแข็งแรงนะครับสามารถใส่ของได้เยอะแบบนี้เลยนะครับอยากได้ชั้นวางจานคร่อมซิงค์ดีๆแบบนี้นะครับกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ